ในอดีตครับโปรโมเตอร์ในวันที่ 6 เมษายนครับที่สนามมวย พ่อกระเบืออำเภอปะนาริจังหวัดปัตตานี บังเอไหนบังเอชนะ ถามนักมวยชื่ออะไร ต่อคู่ที่ 14 ครับเพชรทูพีเบรีบ่อเตย ชนกับโอโรโนนะครับ วอวันมีโชคครับ ที่ท่านผู้ชมได้ชมในขณะนี้ครับการไล่ลำด้วยครูของนักชกทางด้านมุมแดงครับนี่คือเรืองแสงนะครับ อนุรักษ์มวยไทยเบตงครับในสังกัดของฝ่าเบตงครับ ที่สมนึกเบตงครับนี่ เดินทางจากอำเภอเบตงครับ วันนี้ครับ มาชนกับทางด้านของยอดเพชรโรงเรียนนราธิวาส ในสังกัดของศรียอประมาณครับ นี่ครับ โอดเจริญเบตงครับก็มีรายการดีๆครับ ให้ชมในวันที่ 6 พฤษภาคมครับ นั่นลาน ของคู่มวยประกอบรายการครับในวันที่ 6 พฤษภาคมครับณลานหน้ากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 อำเภอเบตงจังหวัดนราธิวาสและก็ในวันที่ 6 เมษายนครับณสนามมวยชั่วคราวโรงเรียน วัดมหินสารามนะครับตำบลคอกระเบืออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีครับ ก็ไปดู ศึกมวยมันวันล่าพระเดิน 5 ครับคู่มวยประกอบรายการครับท่านครับแต่ดีเล็กดีเซลเล็กบอร่วมใจเพื่อนอัดกับวีรชัยทางด้านมุมน้ำเงินนี่ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ทุกสี่ยอดต้นมาเนี่ยไปไหนไปด้วยผู้ช่วยรันบอหินครับ เมื่อคืนครับไปกันที่สนามมวยรัตภูมินู่นเลยครับ สิงหานครครับเมื่อคืน หัวสะพานตีนนักสุรานนท์ครับ แม่ทั้งโคศกเกินครับ กรรมการชี้ขาดครับอาจารย์วินัยยกที่ 1ครับ เรืองแสง เรืองแสงอนุรักษ์มวยไทยเบตงแดงน้ำเงินนี่ยอดเพชร ชื่อเรืองแสงครับ ฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาครับ ล่าสุดครับไปโชว์ฟอร์มที่สนามมวยฟอร์ดปัตตานีปัจจุบันนี้มวยฟอร์ดปัตตานีครับย้ายที่อยู่หน้าเยื้องๆพิซีปัตตานีครับสนามมวยเพชรธานีครับสนามมวยเปิดใหม่ต้อนรับ เยาวชนต้นกล้าช แดนใต้สู่นครบาลครับ โดยท่าน มวลเดชตากใบ ก็ขอเชิญครับมวยใหม่ๆครับ ประเภทรากหญ้าแกะกล่องใหม่ๆครับท่านใดที่ต้องการจะส่งเสริมครับ ส่งนักมวยทำการชกในเวทีมวยเพชรธานีครับติดต่อพี่ชัยยุทธมาได้เลยครับ รวมด้วยช่วยกันสร้างเยาวชนต้นกล้าสู่นครบาลแต่บนเวทีครับ คู่นี้ชกกัน5 ยกครับเรืองแสงเอา โดนเสียบครับ ยอดเพชรเสียบเรืองแสงตีเข่าขวาเข้าไปซ้ายตีหมัดซ้ายเข้าไปทางของยอดเพชร เอา ครับ มีดีด้วยกันทั้งคู่ครับ มีดีด้วยกันทั้งคู่แฟนๆครับดูครับ ยกแรกครับยังแม่ต่อยแบบชกแบบสนุกแล้วครับ มวยซ้ายกับขวาเตะโดนสกัดไม่ฟาครับ แต่ครับ ยอดเพชรครับแม่จังหวะหลวมครับก็ธรรมดาครับซ้ายกับขวาครับก็ กรรมการนับครับ กรรมการนับแล้วครับ โอ้ครับเรืองแสน หวังจะพระเอกศึกมาครับหมดยกเสียก่อนครับ ก็ ถ้า ไม่จำเป็นครับอย่าไปยุ่งกับ ส่วนนั้นเลยครับ ก็เป็นลูกติดพันก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าไม่ผิดกติกามวยไทยครับตามพรบมวยเร็วครับคู่ต่อไปกุมารน้อยโสเกษมศึกกับเดชฮากิมบังกี้มวยไทย คู่11ใคร ยกนี้ยกที่2ครับ พี่เลี้ยงสั่งเดินสั่งลุยนะครับ เรืองแสงกับยอดเพชร ประเภทร้อนวิชาครับ เดินเข้าไป จับในเตะขวาคนละแข้งคนละคนละทีเสียบเข้า รัดมากครับเสียบเข่าซ้ายตีกลางหลังเลยท่านยอดเพชร แต่ครับ ช่วยกันส่งเสริมเจรนายกันต่อครับมวยไทยคู่กับการศึกษาครับ แม่ชกมวยก็ดูได้ครับ เข้าต่อยซ้ายต่อยขวาครับเตะขวาเข้าไปเอาครับเสียบเข่าขวาครับ ยอดเพชรตั้งรับได้เสียบเข่าขวาหลังจากที่โดนนับไปในยกแรก ยกนี้ครับ หวังที่จะเอาคืนเอานับคืนให้ได้เดินครับยากสับพุงเข้าไป ต่อยขวาลำตัวครับสกัดการบุกของยอดเพชรครับ เอาครับกระทุ้งโอ้กระทุ้งเข่าดอกนี้ครับ เอาแลกหมัดคนละทีครับ หัวจิตหัวใจ ใจ จะดีกว่าใครครับ ระบบหายใจใครดีกว่าใครต้อยมันครับแม่ สวนหมัดตีเข่าซ้าย ล็อกคอครับ แม่ ประเภทเกาะติดและพลิกตามหรือเปล่าครับทั้งคู่ ไม่พอครับยังไม่พอเดินเข้าไปเตะโดนบังเสียบโอ้เสียบซ้ายครับ แม่เอียงเหมือนกันทางของเมืองแสนเสียบเข้าไปครับ แม่เสียบกระทุ้งซ้ายโอ้ครับ กระทุ้งเข่าใส่เข้าไปครับสะอืดสะอื้น แม่ กระเพาะเพชรที่ครับถ้าไม่ซ้อมซ้อมไม่ถึงครับ ถ้าซ้อมไม่ถึงมีปัญหาครับมีปัญหากระเพาะครับ ปักไตไส้พุงเคลื่อนที่ครับโดนจังหวะนี้ครับหมดยกครับหมดยกที่สอง พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อครับ กาแฟกี่แก้วครับบางโชว์ วันนี้ฉลามอีก ครับ ตามกันต่อครับยกที่สามครับ โดนนับยกแรกยกที่สามครับจะเอาคืนครับทางด้านของยอดเพชรโรงเรียนนราธิวาส เดินขยับไปทีขวาครับเตะซ้าย เอา เดินเข้าไปที่เรือสั่งเดินทางด้านของยอดเพชรที่คล่องครับโดนทางด้านของเรืองแสน เสียบ ใครเสียบใครใครดีใครก่อนครับ ตีอย่างนี้ถูกกฎหมายครับไม่ผิดกฎหมายเสียบอย่างนี้เสียบเข้าไปเอาเตะขวาเข้าไปไม่โดนครับทีบกระทืบโดนขวาของ เจ้ายอดเพชรเสียบเข่าซ้ายเอาลากมากระทุ้งขวา โอ้โหครับ เรืองแสนครับอนุรักษ์มวยไทยเตะกดสับสองเข้าไป สับสองอีกดอกหนึ่งตีเข่าซ้ายครับยอดเพชรโอ้ ตีแล้วมีแม่ทำท่าจะงอครับ เรืองแสนโดนเข่าซ้ายของยอดเพชรครับ อาครับตีหมัดสวนหมัดแล้วครับเตะขวาโอ้ครับหมัดกับแข้งโอ้แข้งถึงก่อนครับเสียบครับ ยัง ไม่รู้ครับออกหัวออกก้อยใครกูใครจ่าครับใครท่านรองใครท่านผู้กำกับ ไม่รู้ครับ โอ้สับศอกโดนเสียบซ้ายซ้ายขวาโต้คืนรัดล่างปล่อยมือเอาปล่อยมือก่อนครับ วันนี้ครับแฟนมวยแน่นขนาดครับ นี่เป็นการคัดสรรคู่มวยของทีมงานนายกอีทครับแม่พลาดดอกนี้ไม่โดนครับ ทางด้านของยอดเพชร แม่ในขณะที่เรืองแสง ได้นับยกแรกยกนี้ทางด้านของยอดเพชรเข้าไปกระทุ้งเข่ ซ้ายโอ้โห หมดยกครับหมดยกที่3คู่ที่14ครับเพชรทุกปีมาอีกแล้วครับเดลีบอเจอกับโอโรโน โอวันนี้โชคครับ บนเวทีครับ จะเอาคืนครับทางด้านของยอดเพชร เดินเข้าไปครับในขณะที่ทางด้านของเรือนแสง ใช้จังหวะฉับฉวยออกซ้ายขวาโดนทางด้านอ้าวครับ นี่ครับยอดเพชรหัวจิตหัวใจประเพชรหัวใจใหญ่กว่าตับเดินเข้าไป วิ่งเข้าไปครับเตะขวาโดนเตะขวาครับ มันจะไม่ยากอะไรครับกดมาเสียบ โอ้เสียบได้เสียบเอาเสียบเอาทางด้านของยอดเพชร อยู่ที่น้ำมันใครจะหมดก่อนใครครับ ต่อยลำตัวครับ เล่นงานเป้าใหญ่กดคอลงมาตีได้ไม่ได้ ยังตีไม่ได้ ยกที่4ครับยกสำคัญ ยกออกข้อออกครับทำได้ทำไปครับแม่เข่าลอยเข้าไปจังหวะแบบนี้ทำได้ดีครับทางด้านของยอดเพชร พี่เลี้ยงทางด้านมุมแดงนี่สั่งเดินแล้ว เดินเข้าไปครับกดเสียบเสียบได้ไม่ได้เสียบเข่าซ้ายเข่าขวาโอ้ โห ดอกนี้ครับ ถอดหัวเลยทางด้านของเรือนแสงเสียบเข่าขวาครับ หมดไม่หมดครับ แม่ มาจากเบตงครับเรือนในหมอกดอกไม้งาม เรือนแสงจะเอา กระทุบดอกนี้ได้เกลียดได้ชังลูกซ้ายของยอดเพชร ถอยลำตัวปั้นยับเขา ไม่มีนวมครับ โอ้โหแฟนๆครับเล่นครับจัดครับคืนนี้ครับ นี่เป็น ครับ คัดสรรคู่มวยของทีมงานนายกอี้ครับประจำสนามมวยปีครับแม่ลงท้องเสียงระฆังครับพักสักครู่ครับ ยกสุดท้ายครับ จับมือ เดินทางมาถึงยกสุดท้ายของมวยคู่ที่9ครับ เดินแสงกับยอดเพชร รัดล่างลงล่างนะครับเก็บอาวุธแล้วทางด้านของเรือนแสง วันนี้ครับร่วมด้วยช่วยกันครับ ในผลคนนี้มาดูครับพลตรีสมพรแก้วทองประคำ นะ เครื่องเสียงครับบังซบมิวสิกหน้าเวทีมวยสวยๆครับเวทีมวยมาตรฐาน ต้องชมรมมวยไทยจังหวัดยะลาครับโดยพี่เตี้ยครับแล้วก็ทีมงานของนกเขานครยะลาบนเวทีครับ โค้งสุดท้ายของมวยคู่ที่9ยกสุดท้ายครับ ที่เอาครับตอนนี้ที่ไปซ้ายครับเสียบซ้ายครับเสียบขวาเอาครับ ทำไม่ทันครับทางด้านของเรืองแสง เอาทางด้านของยอดเพชรครับ ยกนับยกแรกครับยกนี้ บังหน้าทางด้านของเรืองแสงครับเอา อะไรแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ นี่คือมวยไทยว่ากันว่ามวยไทยไก่ดีครับ หมดยกสุดท้ายพร้อมแข้งขวาครับแม่ลูกติดพันครับ รอผลใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านด้านล่างครับไปที่วรวุฒิรัตนบดี อาจารย์อันนี้ครับ พิษณุอากาศสภาครับสุดท้ายจันโก้ครับ หันไปทางด้านมุมแดงครับ เป็นทางด้านของเรืองแสนครับ อนุรักษ์มวยไทยเบตงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของยอดเพชรโรงเรียนนราธิวาส ขอเสียงปรบมือให้กับท่านพลตรีสมพรแก้วทองประคำด้วยครับ อยู่กับวงการมวยมายาวนานครับ นี่นะครับ มอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะครับเรืองแสงอนุรักษ์มวยไทยเบตงครับ ทีมงานของพี่บ่าวเบตงครับ กีสมนึก แล้วก็